หก อาการสัญญาณโรคตาแห้ง ตาแห้งเป็นโรคตาที่เกิดจากต่อมน้ำตาทำงานผิดปกติ ทำให้มีปริมาณน้ำตาไม่เพียงพอที่จะให้ความชุ่มชื้นแก่ดวงตา จะมีสัญญาณหกอาการดังนี้ หนึ่ง แสบตา ระคายเคืองตา ไม่สบายตา สอง รู้สึกเหมือนฝุ่นอยู่ในตา สาม รู้สึกแพ้แสง แพ้แสงแดด ง่ายกว่าปกติ สี่ บริเวณตาขาวกลายเป็นสีแดง เพราะการอักเสบ ห้า มีอาการตาฝ้าตามัวในบางครั้ง หก รู้สึกไม่สบายตาเมื่อเวลาตื่นนอน อย่าลืมสังเกตตัวเองนะคะว่ามีอาการเหล่านี้ไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะ